ยางรถหัวเนาะ ไปนำกันสองคนเนาะ นี่จะเป็นอ้ายบ๊อบเนาะ บ๊อบบ่าวเหนือ เป็นทีมงานบ้านนาเนาะ
อยากกลับบ้าน
อยากกลับบ้านแล้วติ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเนาะ บ่าหนึ่งเขาเจ้าสิว่า โอ้ อ้ายลั่งบ่าวลาวนี่พาอ้ายบ๊อบบ่าวเหนือมาเฮ็ดลำบากเนาะ <laughs> กับสบายดีพ่อพี่น้อง สบายดี FC ทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็เตรียมสิไปเที่ยวหลวงพระบางเนาะ ไปกับนี่เนาะ อ้ายบ๊อบ อ้ายบ๊อบบ่าวเหนือเนาะมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง
ตอนนี้ก็ แต่ว่ามีปัญหาระหว่างเดินทาง <laughs> บ๊อบ FC เนาะ
รถรั่วพี่น้อง ก็คือแบบเจออุปสรรคเนาะ ยางรถรั่ว แล้วก็นั่งรอที่นี่นะ บ่ฮู้ว่าสิไปได้บ่
เย็น ตอนนี้ยางรถรั่วเนาะ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง นี่เนาะ เดินทางด้วยรถจักรเวฟนี่ พอดีขี่มาฮอดแล้วก็นี่เลย นี่ ยางรถรั่วเนาะ ไปนำกันสองคนเนาะ นี่จะเป็นอ้ายบ๊อบเนาะ บ๊อบบ่าวเหนือ เป็นทีมงานบ้านนาเนาะ มื้อนี้ก็ว่าแผนการก็ว่าสิเดินทางไปเที่ยวหลวงพระบางเนาะ แต่ว่าระหว่างการเดินทางก็ยางรถรั่วก่อน เดี๋ยวสิไปซอกบ่อนตาบยางรถกันเด้อเนาะ <laughs> อ้ายบ๊อบนั่งนี่ท่าเด้อ
โดย
จูงไปคนเดียวก่อน <laughs> ตอนนี้ก็มาฮ้านเปลี่ยนยางรถแล้ว ให้เขาเจ้าไขออกแล้วก็สิเปลี่ยนเนาะ เปลี่ยนยางนอกเลย เพราะว่ามันระเบิดแล้วนี่ พอขี่รถแตกบาดเดียวเลยเนาะ ได้เปลี่ยนยางนอกยางในพร้อมกันเลย ราคาก็ 230,000 กีบ เอาแล้วเนาะ การเดินทางมื้อนี้ ค่าใช้จ่ายเริ่มต้นขึ้นแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนยางรถแล้วแล้วเนาะ เปลี่ยนทั้งยางนอกกับยางในเลย ค่าเปลี่ยนยางรถมื้อนี้ก็พอดี 230,000 กีบเนาะ <laughs> สบายดี <laughs> จั่งใดความรู้สึกตอนนี้
ลำบาก
ลำบากอะ
อยากกลับบ้าน
อยากกลับบ้านแล้วติ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเนาะ บ่าหนึ่งเขาเจ้าสิว่า โอ้ อ้ายลั่งบ่าวลาวนี่พาอ้ายบ๊อบบ่าวเหนือมาเฮ็ดลำบากเนาะ <laughs> โอเคเนาะ
บ่เกียมนี่
บ่เกียมเครื่องเลยเนาะ บ่มีการเซฟตี้เลย
สตองไว้ก่อนตัว อันนี้มาแบบไปปุ๊บปั๊บเลย
ไอ้บ๊อบ บ่นให้แล้วเดี๋ยวนี้ บ่ได้เตรียมเครื่อง หมดสภาพเลยเนาะไอ้บ๊อบ
หมดกำลังใจ
เปลี่ยนยางใหม่แล้ว พร้อมที่จะลุยต่อไป โอเค ตอนนี้ก็มาฮอดที่ปากโมงแล้วเด้อ เลี้ยวขวาบัดนี้ก็เป็นเส้นทางที่ว่าไปหลวงพระบางเนาะ ถ้าว่าไปทางซื่อเมื่อกี้ก็จะไปแขวงหัวพัน ตอนนี้ก็มาฮอดปากโมงแล้ว แต่ว่ามื้อนี้เขาเจ้าปิดฮ้านเนาะ ปกติแถวนี้นี่เขาเจ้าจะเปิดฮ้านแล้วก็มีคนหลายเนาะ แต่ว่ามื้อนี้มาเขาเจ้าปิดฮ้าน เปิดฮ้านแต่น้อยเดียวเนาะ ການเดินทางมื้อนี้ก็ คลิปนี้ก็เป็นการเดินทางของอ้ายลั่ง บ่าวลาวกับอ้ายบ๊อบคนเหนือเนาะ มาวันนี้ก็มาเจอแก๊งปั่นจักรยานเนาะ ไปเป็นทีมเลย ม่วนขนาด นี่ ส่วนด้านนี้ก็อ้ายลั่ง บ่าวลาวกับอ้ายบ๊อบคนเหนือเนาะ <laughs> ขี่รถจักรแซงไปเลย เอาแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ตอนค่ำมืดแล้ว บัดนี้ แม่น พาอ้ายบ๊อบมาพักผ่อน
3 ทุ่ม
<laughs> 3 ทุ่มเลยนี่ 9 โมงเดี๋ยวนี้
ก็แม่น
ไล่เป็นโมง
3 ทุ่ม
อันนี้ก็พา คลิปนี้ก็พาอ้ายบ๊อบเนาะ เดินทางมาฮอดแต่บ้านน้ำท่วม เมืองน้ำบากเนาะ เพราะว่า
เมืองลำบาก
จะได้พักผ่อนอยู่นี่ก่อน เมื่อย
เมือง
เมืองลำบาก
เมืองลำบาก
เป็นจั่งใดมื้อนี้ ความรู้สึก
มันก็ลำบากหลาย
ลำบาก
เมื่อย
ลำบาก เบิ่งแต่ทรงผมเนาะ
เออ เมื่อยแบบ อิหยังว่าเพลีย หายใจบ่ค่อยนั่น เพราะว่ามัน
อากาศร้อนเนาะ
ขัดๆ เอิก แน่นเอิก จุก
บ่คืออากาศอยู่เมืองไซเนาะ อยู่เมืองไซก็เย็นแล้วก็หนาวตลอดเลย
แม่นๆ
อากาศเย็นตลอด
ฮ้อน เอาโพด
แต่มาเจออากาศแบบนี้ฮ้อนเนาะ
แม่น
โถ่ๆ บ่ได้
หายใจบ่สะดวก มัน
หายใจฝืด
อิหยังวะ มีฝุ่น PM 2.5
แล้วก็ไปพาอ้ายบ๊อบไปเบิ่งโตปลา ไปเที่ยวเบิ่งปลา เบิ่งอยู่ป่าบนสระน้ำเนาะ
แม่นๆ ไปเบิ่งซื่อๆ แต่บ่ได้เล่นน้ำ เพราะว่าน้ำมันขุ่นละ มาทีหลัง
บ่ เฮาไปแลงดู คันเฮาไปแต่สวยนี่ได้เบิ่ง มีผู้สาวน้อยเล่นน้ำเนาะ บ่ได้เบิ่งซ้ำเนาะ พาอ้ายบ๊อบเข้าในเมืองมื้อนี้นะ
<laughs>
ไปเบิ่งสาวน้อยเต้นบ่ได้เบิ่งซ้ำ ไปเบิ่งโตปลา <laughs> นี่ก็พาแล้วมื้ออื่นให้ออกจักโมงมื้ออื่นนี่
มันก็แล้วแต่แบบ สมมุติว่าเฮาตื่นเช้าก็ 5 โมง 6 โมงก็ไปแต่เช้า
กำหนดแท้ๆ
ไปสวย ก็ย้านสิบ่ทันเด้
4 โมงนะกำหนดเนาะ
แม่น
แต่ว่าสิตื่นได้หรือบ่ 4 โมงนะ เดี๋ยวเบิ่งหน้าก่อนตื่นเช้า
ย้านสิบ่ทันนั่นแหละ
ย้านบ่ทันเนาะ
โดย ถ้าทันได้ก็เอานั้น
เนาะ
โดย
ซั่นก็การเดินทางของเฮามื้อนี้ก็มาฮอดแต่บ้านน้ำท่วม เมือง
แม่น
เมืองน้ำบากเนาะ แขวงหลวงพระบาง แต่ได้พักผ่อนอยู่นี่ แล้วก็มื้ออื่นเช้าก็จะออกเดินทางแต่เช้าเนาะ
มื้ออื่นเช้าก็ไปต่อ
จะไปแต่เช้าไปแต่สวยบ่ฮู้เทื่อ
<laughs> บ่ฮู้เทื่อ
ลุ้นนำกันนะมื้ออื่น เบิ่งมื้ออื่นว่าสิตื่นเช้าหรือบ่
โดย
อ่ะ